ในปัจจุบันนี้บ่อยครั้งที่การตอบสนองต่อความเครียดหรือการตอบสนองแบบ fight or flight ไม่ได้ถูกกระตุ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะเหมือนในอดีตไม่ใช่ละ ถูกกระตุ้นโดยจิตใจของเราเองคือการครุ่นคิดเกี่ยวกับอดีตที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ตัวคุณเองจินตนาการขึ้น มันจะกระตุ้นความเครียดที่อะมิกดาลาเนี่ยและเป็นความคิดที่ค่อนข้างแย่ด้วยนะฮะสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งกระตุ้นความเครียดภายในเหล่านี้คือมันไม่มีอยู่จริงนะครับมันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยนะฮะมันเป็นภาพฉายของจิตใจเรานะครับบางส่วนของพวกมันไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงดังนั้นสรุปก็คือสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ใช้เวลาแต่เปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลสมองเหมือนกับที่เราดูแลร่างกายด้วยการไปยิม ไปวิ่งนะครับสมองก็ต้องการอะไรแบบนั้น ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูดแต่รวมถึงการวางตัวการอ่านสถานการณ์และการรักษาความสัมพันธ์ด้วยถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริคุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจาการสร้างบุคลิกที่ทรงพลังและการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้นพร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผมไปเจอเว็บไซต์หนึ่งนะฮะชื่อว่า brianpenny.com นะฮะซึ่งมันก็เป็นเว็บไซต์ของดร. Brian Penny นะครับเป็น neuroscientist นะฮะแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยนะฮะด้านจิตวิทยานะฮะแล้วก็ คือสิ่งที่มันทำให้เขาน่าสนใจเพราะว่าเขาเนี่ยติดยาโดยเฉพาะเฮโรอีนเนี่ยนะครับก็คือใช้ยาหลากหลายนะแต่ว่าติดยาโดยเฉพาะเฮโรอีนเนี่ยมา15 ปีนะฮะแล้วก็กลับตัวกลับใจได้ที่เราจะไม่ได้พูดในเรื่องนั้นนะฮะเรื่องว่าเขาทำยังไงเนี่ยแต่ว่าผมเล่าสั้นๆแล้วกันแต่ประเด็นที่อยากจะพูดนี้คือสมองมันปรับตัวเองได้เพราะว่าเขามี CT scan ตอนที่เขา เรียกว่าเป็นจุดพีคของการติดสารเสพติดแล้วก็จนทุกวันนี้เนี่ยสมองเขาดูดีขึ้นเยอะมากนะฮะเขาก็เลยจะมาแชร์เรื่องนี้แล้วกันแต่ว่าเล่านิดหนึ่งก็คือ เขาเล่าว่าคือเขามีเหตุการณ์สะเทือนขวัญในวัยเด็กถูก abuse ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็น โรควิตกกังวลนะฮะแล้วก็พออายุมากขึ้นก็มีอาการวิตกกังวลด้วยมี panic attack ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการจะหลีกหนีจากความจริงนะฮะก็เลยเริ่มใช้ยาเสพติดตั้งแต่อายุ14นะครับ ตอนอายุ20ก็ติดเฮโรอีนแล้วก็เนี่ยก็วังวนอยู่กับเรื่องของยาเสพติด แล้วในที่สุดก็เกือบตายนะฮะจากเรื่องนี้เราก็เปลี่ยนได้ซึ่งเราอาจจะคุยกันเรื่องนี้วันอื่นสนุกดีเหมือนกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นด็อกเตอร์ด้านประสาทวิทยาจิตวิทยาเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ปัจจุบันนี้ก็สอน หนังสือนะฮะเรื่อง neuroscience อยู่เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้สแกนภาพสมองตัวเองตอนที่กำลังจะเริ่มการเลิกยา นะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกับสมองอีก 5 ปีต่อมา ความแตกต่างนั้นน่าทึ่งเขาบอกว่าสมองเรามันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับสมองมันเปลี่ยนแปลงได้จริงเขาอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าสมองของเราเนี่ยเหมือนดินน้ำมัน นะครับประสบการณ์ของเราเป็นตัวกำหนดรูปร่างของมันนะครับ สมองของเราก็คล้ายๆกล้ามเนื้ออื่นที่สมมติว่าคุณอยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็ยกน้ำหนักใช่ไหมนะครับ เขาบอกว่าแต่ว่าคุณไปยกน้ำหนักเนี่ยกล้ามเนื้อคุณมันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นทันทีหรอกจะออกกำลังกาย แต่ว่ามันต้องทำไปเรื่อยถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งเดียวกันนี้เป็นจริงกับสมองของคุณเหมือนกันนะครับเมื่อเวลาเปลี่ยนไปรูปร่างของมันเลยนะจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับช่วงที่เขาเข้า rehab อะนะเขาก็รู้สึกเครียดไม่สบายใจวิตกกังวลตลอดเวลา นะครับแล้วก็มันเต็มไปด้วยอารมณ์ความคิดในเชิงลบ แต่เขาบอกว่าช่วงกระบวนการนั้นเขาผ่านกระบวนการ rehab เนี่ยเขาพบว่าเฮ้ยสมองของเรามันสามารถปรับแต่งไปในทิศทางบวกได้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะในนี้เขาพูดถึงเรื่อง breath work คือการฝึกหายใจ ตอนนี้ที่เมืองไทยก็มีหลายคนสอนอยู่ดีๆหลายอันนะครับหรือว่าอยากจะไปลองทำเองก็ได้ แต่จริงๆผมชอบอันนี้คือนอกเรื่องนะ คือที่ที่ผมไปเรียนนะฮะที่ Breath Inspire เนี่ยเขามี breath work กับบวกกับ ice bath ใช่ไหมผมก็จริงๆชอบทั้งคู่นะฮะ โอเค ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องสมองนี่นะครับเกิดขึ้นที่ตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ Trinity College Institute of Neuroscience ซึ่งได้ศึกษา เกี่ยวกับการทำนายอายุสมอง โดยใช้เทคนิค Machine Learning เพื่อคำนวณอายุสมองนะครับ แล้วก็อาศัยการวัดความหนาแน่นของ Gray Matter หรือว่า สสารสีเทาในสมองนะครับ ซึ่งคะแนน Brain Pat เป็นชื่อนะเขาเรียกว่าคะแนน Brain Pat เนี่ยที่ต่ำนะครับ สัมพันธ์กับความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น การเสื่อมถอยทางความคิด ความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมก็เพิ่มขึ้น การทำงานทางกายภาพก็แย่ลง เขาบอกว่าสมองของผมเนี่ยหลังจากที่เลิกยามาแล้วเข้ากระบวนการ rehab ต่างๆนานาเนี่ยนะครับทำให้สมองเนี่ยอ่อนกว่าอายุจริงประมาณ 10 ปี แล้วทั้งหมดถามก็คือ แล้วนิสัยอะไรที่ทำให้สมองเนี่ยดีขึ้นนะครับ เขาฝึกนิสัยแรกเนี่ยเขาใช้คำว่าการฝึกไม่ยุ่งเกี่ยว ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า observe without engaging นะฮะอันนี้คือภาษาอังกฤษเนาะเขาบอกว่าตัวตนของเราหมายถึงแนวคิดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณเป็นใครคุณกำลังทุกข์ทรมานในแง่มุมไหนเนี่ยนะฮะ การตัดขาดจากตัวตนนั้น อย่างน้อยชั่วคราวจะให้อิสระกับคุณในการสัมผัสกับความเป็นอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับการทำ mindfulness หรือว่าการทำสมาธิที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการสังเกตความคิดความรู้สึก และความรู้สึกของร่างกายของเราอย่างมีสติ นะครับ ยกตัวอย่างคุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่าให้คุณสังเกตว่าร่างกายคุณเกร็งแค่ไหนเนี่ย คุณอาจจะมุ่งไปที่ความสนใจบริเวณเฉพาะเช่นอาจจะเป็นแบบหน้าอกที่แน่นอยู่อะไรเงี้ยนะครับถ้าถามเกี่ยวกับความคิดและความวิตกกังวล คุณก็สามารถสังเกตได้ คุณอาจจะกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินสมมตินะฮะจุดสำคัญคือคุณสามารถมองเห็นความคิดความรู้สึก และความรู้สึกทางกายที่วิตกกังวลจากมุมมองของผู้สังเกตการได้ คือเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้น เราอยู่ในมุมมองผู้สังเกตการได้นะครับ เมื่อคุณนำการปฏิบัตินี้มาใช้เนี่ยนะฮะก็เหมือนกับว่า คุณไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่เป็นแค่ผู้สังเกตเท่านั้น การสังเกตตนเองไม่เพียงแต่ปรับปรุงการตระหนักรับรู้ในตัวเอง มันยังทำให้คุณปลีกตัวออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วย เรื่องพวกนี้ต้องค่อยๆฝึกทำวันเดียวไม่เกิดผลอะไรแต่ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเห็นผลมันมีงานวิจัยในสมองในด้านนี้ด้วยนะฮะ เราเรียกว่า default mode network หรือว่า DMN นะครับภาษาไทยเนี่ยอาจจะแปลได้ว่าจิตที่เร่ร่อนก็ได้นะครับ DMN จะทำงานเมื่อจิตใจของเราไร้ทิศทางล่องลอยจากความคิดหนึ่งไปสู่อีกความคิดหนึ่งอย่างไร้จุดหมายนะครับสิ่งนี้เชื่อมโยงความครุ่นคิดและการคิดมากเกินไปซึ่งส่งผลเสียต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา การสังเกตตนเองอย่างมีสติพบว่าการลดการทำงานของ DMN ซึ่งมีผลต่อจิตใจที่ว้าวุ่นของเราเนี่ยจะทำได้ผ่านการทำสมาธินะครับพื้นที่ของ DMN แสดงการทำงานของผู้ที่ทำสมาธิกับคนที่ไม่ทำสมาธิจะเห็นได้ชัดเลยว่า ผู้ที่ทำสมาธิเนี่ยมีพื้นที่ของ DMN ที่ลดลง เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถอยู่บนโลกนี้แบบผู้สังเกตได้นะครับ อันที่2เนี่ยคุณหมอใช้คำว่า eliminate or reduce emotional hijack นะอะไรคือ emotional hijack นะครับ คุณเคยรู้สึกแบบกลัวรู้สึกแบบเหมือนถูกครอบงำโดยความกลัวไหม นะครับความกลัวอะไรก็ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่จู่โจมคุณผ่านสมองส่วนที่เรียกว่า amygdala ซึ่งเป็นเหมือนเม็ดใหญ่เท่าเมล็ดอัลมอนด์นะครับ เป็นศูนย์กลางของความรู้สึกเยอะมากเลยของสมองเรานะครับในปัจจุบันนี้บ่อยครั้งที่การตอบสนองต่อความเครียดหรือการตอบสนองแบบ fight or flight ไม่ได้ถูกกระตุ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะเหมือนในอดีตเสือมาไม่ใช่ละ ถูกกระตุ้นโดยจิตใจของเราเอง สิ่งนี้มาใน2รูปแบบ คือการครุ่นคิดเกี่ยวกับอดีตที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ตัวคุณเองจินตนาการขึ้น มันจะกระตุ้นความเครียดที่อะมิกดาลาเนี่ยและเป็นความเครียดที่ค่อนข้างแย่ด้วยนะฮะสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งกระตุ้นความเครียดภายในเหล่านี้คือมันไม่มีอยู่จริงนะครับมันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยนะฮะมันเป็นภาพฉายของจิตใจเรานะครับบางส่วนของพวกมันไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงนะครับ การจู่โจมทางอารมณ์หรือว่า emotional hijack เนี่ยนะฮะ มันจะ กระตุ้นนะครับ hypothalamus นะครับหรือเรียกว่าสถานีรีเลย์ของสมองก็ได้นะครับจากนั้นก็ส่งสัญญาณไปที่ต่อม pituitary ต่อม pituitary นะครับเหล่านี้จะส่งข้อความไปยังต่อมหมวกไตแล้วก็ปล่อยคอร์ติซอลมาคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนความเครียดหลักนะครับซึ่งเตรียมร่างกายของคุณสำหรับการสู้หรือหนี แต่คุณไม่สามารถสู้หรือหนีจากจิตใจของคุณได้นะฮะแล้วคุณทำไม่ได้เป็นยังไงปฏิกิริยาทางร่างกายนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าที่นี่อันตราย นะครับแต่มันอยู่ในหัวสมองเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกทำสมาธิเราจะพบว่า เอ้ย เราไม่ได้ตกในอันตรายจริงๆนี่นะ นะครับส่วนที่มีเหตุผลของสมอง executive function หรือว่า prefrontal cortex เนี่ย ถ้าเราฝึกสมาธิเยอะๆมันก็จะไปยับยั้งอะมิกดาลายับยั้งการหลั่งคอร์ติซอล นะครับแล้วก็จะเข้าสู่สภาวะสมดุล ดังนั้นเนี่ยภยันอันตรายที่มันเคยมาจากภายนอกในอดีตที่ทำให้เรามีอะมิกดาลาที่เรียกว่า hijack ทุกอย่างได้หมดเลยตลอดเวลาเนี่ยนะฮะมันทำให้เราตกเป็นเหยื่อของความวิตกกังวลตัวเราเอง เนี่ย อันที่ 3 คือการมุ่งเน้นที่ปัจจุบันขณะนะครับงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการฝึก mindfulness เป็นประจำเนี่ยทำให้ความสามารถ ของอะมิกดาลาในการจู่โจมอารมณ์ของคุณอ่อนแอลงนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้น 2 วิธี 1. อะมิกดาลาลดขนาดทางกายภาพลง 2. การเชื่อมต่อระหว่างอะมิกดาลากับส่วนของ prefrontal cortex นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความกลัวนั้นอ่อนแอลงนะครับในขณะที่การเชื่อมต่อเกี่ยวกับการทำงานของสมองชั้นสูง เช่นการตระหนักรู้ในตัวเองนั้นแข็งแรงขึ้น การฝึก mindfulness เนี่ยได้ให้ของขวัญกับคุณไบรอันคุณไบรอันเนี่ย ลดขนาดของศูนย์กลางความกลัวในสมองลงอย่างแท้จริง แล้วก็ทำให้ไม่วิตกกังวลเหมือนที่เคยเป็นในอดีตนะครับเหตุการณ์ที่สร้างความเครียดก็ยังคงท้าทายนะ แต่มันไม่จู่โจมทางอารมณ์อีกต่อไป ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะง่ายขึ้นในถ้าเกิดว่าเรามีมิเตอร์วัด แต่มันไม่จู่โจมทางอารมณ์อีกต่อไปนะครับงานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่า mindfulness เนี่ยลดอายุสมองด้วยนะครับการศึกษาล่าสุดเนี่ยอายุสมองของคนที่ทำสมาธิเนี่ยอ่อนกว่าผู้ที่ไม่ทำสมาธิถ้าทำอย่างต่อเนื่องนะ ถึง 7.5 ปีนะครับสมองของผู้ทำสมาธิเนี่ยทุกๆปีนะครับถ้ายิ่งทำเนี่ยนะฮะมันจะยิ่งมีความห่างจากคนที่ไม่ทำมากยิ่งขึ้นนะครับ แก่นแท้ของ mindfulness เองเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างเรียบง่ายมันคืออันนี้อธิบายจากมุมแบบฝรั่งเนาะ มันคือสภาวะการสังเกตสิ่งต่างๆนะฮะ แค่นั้นเองสังเกตโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไร นะครับข้อที่4นะครับการจัดระเบียบการนอนของคุณการนอนหลับสำคัญอย่างยิ่งกับการทำหลายอย่างของสมองรวมถึงวิธีที่เซลล์ประสาทสื่อสารกันด้วยผลงานพบล่าสุดที่เห็นว่าการนอนหลับมีบทบาทในการกำจัดสารพิษในสมองที่สะสมขณะตื่นนะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่เขาจัดการกับไอ้เรื่องยาเสพติดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็นอนวันละ7ชั่วโมงนะคุณไบรอันอย่างน้อยนะฮะ คุณไบรอันเขาบอกว่าเราควรจัดระเบียบและตารางการนอนของเรานะครับโดยคำนึงถึงปัจจัยทางธรรมชาติว่ามนุษย์เราเนี่ยตื่นและหลับตามดวงอาทิตย์ไม่ได้ว่าหลับทันทีที่พระอาทิตย์ตกแต่ว่าเราตื่นเรามีเวลาเรามีนาฬิกานะครับ ข้อแรกที่เขาบอกว่าอย่าเข้านอนจนกว่าคุณจะง่วงนะครับปล่อยให้ร่างกายคุณไม่ใช่นาฬิกาในข้อมือนาฬิการ่างกายเนี่ยนะครับ บอกว่าคุณต้องการจะนอนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้านอนที่คุณยังไม่ง่วงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะกังวลทำให้คุณนอนหลับยากขึ้นนะครับถ้าคุณนอนไม่หลับจริงๆ ให้ลุกจากเตียงจนกว่าคุณจะง่วง ถ้าคุณตื่นกลางดึกและไม่สามารถกลับไปนอนได้ ไม่ต้องสู้กับมันนะครับให้ลุกจากเตียงจนกว่าคุณจะง่วงอีกครั้งแต่ว่าอย่าทำอะไรที่กระตุ้นสมองมากเช่นการเล่นโทรศัพท์แต่ขอให้อ่านอะไรหรือว่าอย่างแย่ที่สุดคือ ดูพวกซีรีส์ซิทคอมอะไรแบบนี้ นะครับ คุณจะต้องไม่เชื่อมโยงความกลัวและความกังวลกับที่นอนของคุณ ต่อมาคือเลือกเวลาตื่นนอนที่สม่ำเสมอนะครับเมื่อเราเปลี่ยนเวลาตื่นนอนเนี่ยมันจะ เปลี่ยนเวลาตื่นนอนไปมานะมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า social jet lag นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับ jet lag นั่นแหละนะครับ เพราะสัญญาณหลักของร่างกาย ควบคุมความง่วงของคุณมันจะงงฮะว่าสรุปแล้วมันต้องง่วงตอนไหนกันแน่ ต่อมาฮะอย่านอนตื่นสาย พยายามลุกขึ้นมาครั้งแรกที่คุณตื่นในตอนเช้า เมื่อคุณตื่นครั้งแรกในตอนเช้าเนี่ยสมองคุณจะเริ่มทำงานละทำงานอย่างคือจริงๆสมองคุณทำงานตลอดแต่มันจะเริ่มทำงานเหมือนกับคุณตื่นละคุณกลับไปนอนใหม่เนี่ยนะฮะมันจะไม่หลับพักผ่อนเหมือนเดิม ดังนั้นรู้สึกตื่นก็คือตื่นเลยนะครับ ข้อที่5นะฮะคุณหมอบอกว่าเรื่องแอลกอฮอล์ต้องเป็นเรื่องที่ระวังนะครับแอลกอฮอล์ต้องอย่าดื่มเยอะจนเกินไปแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถทำลายสมองของเราได้หลายวิธี ประการแรกปิดกั้นการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทนะครับซึ่งนำไปสู่อาการเมาที่เรารู้เช่นพูดไม่ชัดความจำไม่ดีอะไรเงี้ยนะประการที่2แอลกอฮอล์เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความเป็นพิษต่อระบบประสาทเนื้อสมองเองก็เสียหายจากการใช้แอลกอฮอล์ที่เยอะจนเกินไปนะครับถ้าหากว่าจะดื่มนะครับ National Health Service เขาแนะนำว่าไม่ควรดื่มเกิน 14 หน่วยต่อสัปดาห์ นะฮะ10แก้วไวน์แก้วหนึ่งคือหนึ่งหน่วยนะฮะ แล้วก็อย่าดื่มวันเดียวด้วยนะให้กระจายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับบทความคุณหมอนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ดื่มอย่างอื่นเลยนอกจากไวน์เพราะว่าหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันไม่แห้งมันตื่นคือสมมุติว่าไปทานข้าวเย็นดื่มนิดนึง กลับมานอน สมมติ สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่ม ตี 5ก็ตื่นได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีอะไรค้างอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้พยายามดื่มเฉพาะไวน์แดงด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าไวน์ขาวมันลื่นกว่าหรือเปล่านะคือเคยสังเกตตัวเองว่าลองหลายท่านไปสังเกตดูก็ได้ ลองเคยสังเกตตัวเองว่าเวลาดื่มไวน์ขาวหรืออะไรก็ตามที่มันตระกูลแบบพวก sparkling wine แชมเปญอะไรเงี้ย มันจะดื่มได้เยอะกว่าซึ่งไม่ดีมันไม่อยากดื่มเยอะใช่ไหมเราอยากดื่มน้อยเพราะฉะนั้นอ่ะก็ดื่มไวน์แดงที่ค่อนข้างมี body หน่อยนะฮะให้มันแบบดื่มน้อยลง นะฮะพยายามแล้วก็พยายามลดวันนะครับ ต่อมาครับอาหารสมองสำคัญมากนะอาหารสมองเนี่ยนะครับคือสิ่งที่คุณใส่เข้าไปในสมองคุณ คุณใส่อะไรเข้าไปสมองคุณก็เป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณใส่ความวิตกกังวลเข้าไปเยอะๆนะครับเช่นข่าวแย่ๆเรื่องแง่ลบดราม่าต่างๆนะมันสามารถทำให้ prefrontal cortex ของคุณหดตัวได้นะฮะ และพื้นที่นี้มันสำคัญมากมันเป็น executive function ของคุณ นะครับ ผู้อำนวยการใหญ่ของคุณ เกรเบเยซุสทุกคนน่าจำชื่อแกได้นะผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO เนี่ย บอกว่า ตอนที่โควิดมันระบาดเนี่ยเราไม่ได้ต่อสู้กับโรคระบาดอย่างเดียวเราต่อสู้การระบาดของข้อมูลข่าวสารปลอมข่าวปลอมที่กระจายเร็วราวกับไวรัสและมันอันตรายพอๆกัน นะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะใส่แล้วเข้าไปในสมองเนี่ยนะครับก็ให้มันอยู่บนพื้นฐานของความพอดี นะครับ เขาบอกว่าโซเชียลมีเดียนะมีตัวเลขด้วยนะสำหรับบทความนี้บอกว่า 40 นาทีต่อวันนะฮะ ลองไปจับเวลาดูในโทรศัพท์คุณว่าคุณเกินป่ะนะฮะดังนั้นสรุปก็คือสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ใช้เวลาแต่เปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลสมองเหมือนกับที่เราดูแลร่างกายด้วยการไปยิม ไปวิ่งนะครับสมองก็ต้องการอะไรแบบนั้น เช่นกันนะครับขอบคุณ ที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.